วันพุธที่ 25 พฤษภาคม 2565 นายอาชวิน ปุจฉากาน แรงงานจังหวัดนราธิวาส นำทีมบุคลากรและบัณฑิตแรงงานร่วมโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว. จังหวัดนราธิวาส และโครงการจังหวัดนราธิวาส บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ณ โรงเรียนบ้านทอน หมู่ที่ 5 ตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส โดยมี นายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานเปิดโครงการ เพื่อให้นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาส คณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ระดับอำเภอ รวมทั้งภาคเอกชนได้ออกพบปะ เยี่ยมเยียนนำสิ่งของและการบริการไปสู่ประชาชน พร้อมทั้งมอบประโยชน์และความสุขให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสอย่างมีประสิทธิภาพ โดยภายในงานได้มีการจัดบูธให้ความรู้และให้บริการแก่ประชาชนในด้านต่างๆ เช่น การซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า การแจกจ่ายเมล็ดพืชผักสวนครัวเพื่อการเกษตร การวาดภาพระบายสีให้แก่เยาวชน การตรวจสุขภาพ และอีกมากมาย รวมทั้งมอบถุงยังชีพให้การช่วยเหลือแก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอีกด้วย ซึ่งในส่วนของสำนักงานแรงงานจังหวัดนราธิวาสได้มีการจัดบูธสาธิตอาชีพการทำขนมโคเพื่อส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชนให้สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ในอนาคต รวมทั้งให้คำปรึกษาช่วยเหลือด้านแรงงานและประชาสัมพันธ์ถึงภารกิจของกระทรวงแรงงาน เช่น เชิญชวนให้ผู้ว่างงานหรือประชาชนที่สนใจไปทำงาน ณ ประเทศซาอุดิอาระเบีย ตามนโยบายด้านแรงงานระหว่างประเทศไทยกับประเทศซาอุดิอาระเบีย รวมทั้งเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคโลหิตในวันที่ 2 มิถุนายน 2565 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 12 นาฬิกา ณ อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงาน ตำบลลำภู อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส นอกจากนี้ยังมีการบริการอาหาร เครื่องดื่ม และแจกจ่ายของรางวัลมากมายให้แก่ประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วย